แต่วันนี้เธอก็มาพร้อมกับเคล็ดความรักแล้วก็เคล็ดลับในการบำรุงความงาม แล้วก็มา <coughs> คู่กับคุณหมอชัญวลีศรีสุโข สูตินรีแพทย์ชื่อดัง วิทยากรประจำรายการของเรานะครับ จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการดูแลรักษาจุดซ่อนเร้นของคุณสุภาพสตรีอีกด้วย
คือคนเราบางคนบางคนมีโรคภัยไข้เจ็บ ร่างกายไม่แข็งแรงตรงนี้ก็ไม่แข็งแรง
อ๋อ
อย่างผิวพรรณไม่สวยเนี่ยคุณคุณแก้วคะตรงนี้ก็จะผิวไม่สวยเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
ถ้าสวยก็สวยทั้งตัว
เห็นความเปล่งปลั่งแล้วบวกกับกลิ่นแล้วมันก็เหมือนอาหารที่แบบว้ายต้องทานแล้วล่ะคืนนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแหม
สวัสดีครับคุณแก้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่เชิญคุณแก้วมาพูดคุยในเรื่องรักๆเรื่องเล่นเล่นลับๆของผู้หญิง <laughs> ในชูรักชูรสวันนี้นะครับนะฮะ
อืมขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่จำความได้ผมเห็นคุณแก้วแสดง
โอ้โห
พี่
พี่
โอ้
ทำไมขึ้นต้นกับแขกรับเชิญเราอย่างนี้เลยคะ
ไม่ กำลังจะบอกว่าจากวันโน้นถึงวันนี้คุณแก้วไม่เปลี่ยนเลย
ใช
ขอบคุณค่ะ
่
สวยผมก็แก่เอาแก่เอาเคล็ดลับในการดูแลครับคุณคุณแก้วครับ
ค่ะก็จริงๆก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างร่าเริงนะคะไม่ค่อยเครียดแล้วก็
ไม่เครียด
นอนหลับได้อย่างปริมาณที่ร่างกายต้องการแล้วก็รับประทานอาหารที่ค่อนข้างมีคุณประโยชน์กับร่างกายแล้วก็ไม่ค่อยสร้างไขมันหรือคอเลสเตอรอลออกกำลังกายสม่ำเสมอ
อืม อ๋อ ครับ อืมโหลูกๆโตจนอายุสิบสิบกว่าแล้วนี่สมรสกี่ปีแล้วครับ
โอ้ไม่ไม่นานมานี่เองค่ะยี่สิบเศษเศษเองค่ะ
นะเหมือน นั่นเลยเหมือน <laughs> เหมือนเมื่อเร็วๆนี้เองนะ
ก็ <laughs> อื
ยี่สิบปีแล้วเหรอครับ
ม ยี่สิบกว่าปีเองค่ะ
โอ้โห บุตรสามคน
แต่คุณแก้วรู้สึกไหมคะว่า ยี่สิบ ปี คือถ้านับ ห้า ปีแรกที่แต่งงานกับ ห้า ปีที่ผ่านมา ปีที่ สิบห้า ขึ้นมา เหมือนหรือต่างกันไหมคะ
เออ
กับ
พูดถึงลูกหรือสามีคะ
พูดถึงชีวิตรักกับ
อ่าชีวิตรัก
อ๋อชีวิตรักนะคะจริงๆแล้วนะคะชีวิตรักแก้วกับพี่ออสเนี่ยนะคะถ้าเปรียบก็เหมือนเหมือนเวลาเราขึ้นบันไดนะคะ
กับสามี
อืม
ค่ะคือคนที่ขึ้นบันไดเนี่ยก็มักจะขึ้นไปมีขั้นถึงเท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหมของแก้วมีความรู้สึกว่าชีวิตแก้วตั้งแต่วันแรกที่เริ่มเป็นแฟนพี่ออสจนวันนี้แก้วยังขึ้นบันไดไปเรื่อยๆยังไม่หยุดเลยค่ะมันก็เหมือนได้ความรักที่หนึ่งสองสามขึ้นไปเรื่อยๆค่ะไม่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 ยังไม่เคยลงบันไดเลย
อ๋อพัฒนาก้าวหน้า เออ เออไม่มีสะดุดล้มลงมาแล้วก็ไม่มีการหยุดนิ่งอยู่กับที่เพียงแต่ว่าเดินหน้าไปเรื่อย
คือคือคือเวลาที่ทะเลาะเบาะแว้งมันย่อมมีนะคะแต่ว่าเป็นการทะเลาะที่แบบว่า
ๆอ๋อ
fighting แล้วก็ก้าวขึ้นบันไดค่ะก็คือเป็น
นี่
อ๋อ
ความรู้อีกขั้นหนึ่งในการเรียนรู้
มีเคล็ดลับอะไรตรงนี้คะ เพราะหลายหลายคู่ทะเลาะกันแล้วไม่จบ
ใช่
หลายคู่ทะเลาะกันแล้วนอกจากไม่จบแล้วบางที ถึงขั้นแตกหักเลย คุณแก้วใช้ใช้เคล็ดลับไงคะตรงนี้
อืม คือมันก็ต้องดูนะคะถ้าสมมติว่าแฟนเราร้อนเนี่ยแล้วเราร้อนอีกคนหนึ่งมันไม่จบอะค่ะเราต้องดูเหตุดูผลนะคะว่าสมควรใครถูกใครผิดนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องยึดมั่นไว้ว่ารักไหมคนนี้ ถ้าเรารักเนี่ยเรารักมากแค่ไหนรักขนาดที่
อืม
เอ่อถ้าเรายอมทะเลาะกับเขาแล้วเราไม่มีเขาเราอยู่ได้ไหมเราต้องถามตัวเราเองก่อน
อืม
ถ้าเราคิดว่าเราไม่มีเขาเราอยู่ไม่ได้เราเสียใจมากกว่าเรื่องที่กำลังจะทะเลาะ
อืม
อย่าหาเรื่อง เขาว่าซ้ายก็ว่าซ้ายซะจบ
อ๋อ นี่แสดงเป็นคนไม่แบกโลก เป็นคนที่ไม่เครียด และเข้าใจชีวิตในอย่างที่ชีวิตเป็น
ค่ะ
โอ้ ยอดเยี่ยม
ถ้าเราเลือกแล้วนี่คะ
อ่า
เราก็ต้องดำเนินต่อไป
อ่า คราวนี้ชีวิตรักและชีวิตเซ็กอืม สิบ ยี่สิบปีที่ครองคู่กันมา มีการบำรุงดูแลยังไงให้หวานชื่นอยู่ตลอด
อื
ตรงนี้สำคัญมากครับคุณแก้ว
ม มันก็ต้องมีกันบ้างเคล็ดลับ
เออ
<laughs> ไหนแม้ว่าออกรายการจะลับไหมเนี่ย
เออ มาเฉลยสักเล็กน้อย
นะคะก็ก็มีบ้างนะคะก็คืออย่างที่พูดนะนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องดูแลผิวพรรณดูแลร่างกายให้ดูดูดี
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ดูเหมือนเหมือนอาหารนะคะถ้าถ้าสมมติทำอาหารไม่น่าทานพี่อยากทานไหมคะ
ใช่ การอะไรนะแพคเกจจิ้งหรือการแต่งนะ
ใช่ค่ะการปรุงการปรุงแต่งรสให้ตนเอง
อ่า
ค่ะ
ปรุงโฉมอาหารก็เปรียบเหมือนตัวเองใช่ไหมคะให้ดูดีแล้วเสิร์ฟแล้วคนจะไม่อยากรับประทานใช่เหรอแน่
อ๋อ อืม
ใช่ไหมคะก็ต้องคอยดูแลตัวเองให้ดีสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ
ค่ะ มีอะไรบ้างที่คุณแก้วค่อนข้างให้ความสำคัญเรื่องดูแลตัวเองอะค่ะเรื่องผิวพรรณ
ค่ะเรื่องผิวพรรณนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็เรื่องของระบบร่างกาย
อืม
ทำให้ร่างกายดูแข็งแรง
เรื่องสุขภาพเรื่องความฟิตนี่ดูแล
เรื่องสุขภาพ ใช่ค่ะก็ให้ให้ร่างกายแข็งแรงเมื่อร่างกายแข็งแรงมีความมันก็มีความรู้สึกดีแล้วก็ต้องมีความต้องการอยู่เสมอ
อืม ทราบมาว่าคุณแก้วเนี่ยเป็นคุณแม่ลูกสาม
ค่ะ
คือปัจจุบันนี้การที่มีลูกเยอะๆ เอ่อ แม่เดียว <coughs> เน้นที่แม่เดียวนะฮะ
<laughs>
ลูกทั้งสามเนี่ยคุณแก้ว เอ่อ วิธีคลอดใช้วิธีไหนครับ ธรรมชาติอ๋อธรรมชาติทั้งสามคนเลยเหรอครับ
ธรรมชาติค่ะ แข็งแรงค่ะ
โอ
คลอด้ง่ายค่ะอย่างกระเป๋ากบพูดอ้าวเข้าเส้นชัย <laughs> แหมพูดเห็นภาพเลยนะคะ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น
เออ และอย่างนี้ เอ่อ กังวลหรือมีข้ออยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเรื่องจุดสงวนจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงไหมครับอืม
โอ้โหมีหลายเลยค่ะมีหลายข้อเลยค่ะแล้วใครจะบอกได้คะคุณเหรอคะหรือว่าคุณหมอ
อืม
ไม่หรอกค่ะ
<laughs>
แต่จริงๆวันนี้เราเชิญคุณหมอซึ่งจะมาช่วยนะคะเดี๋ยวพูดคุยแลกเปลี่ยนกันโดยเฉพาะเรื่องจุดซ่อนเร้น
ครับ อืม
ในฐานะที่คุณแก้วมีประสบการณ์เป็นคุณแม่ของลูกสามคนวันนี้เราเชิญคุณหมอชัญวลีศรีสุโขมานะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
สูตินรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของเราครับ
เรียนเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอชัญวลีครับ
สวัสดี
ค่ะ
ขอ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
เชิญคุณหมอ
ค่ะคุณหมอต้อ
ค่ะ
นั่งข้างๆคุณแก้วเลยครับ
เชิญค่ะ
อย่างคลอดอย่างธรรมชาติของคุณแก้วอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ต้องอยู่ฟงอยู่ไฟขับน้ำข้าวปลาอะไรเหมือนอย่างโบราณเขาทำกันไหมครับเออ
ค่ะ นี่การคลอดนี่เป็นการคลอดแบบแพทย์สมัยใหม่นะคะคุณฮาร์ทคะก็คือเวลาคลอดไปแล้วเนี่ยก็มีการฉีดยารัดมดลูกนะคะคุณหมอบางท่านก็จะล้วงล้างเลือดในโพรงมดลูกด้วย
อืม อ๋อ อ๋อ
ฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ต้องอยู่ไฟคือสมัยก่อนเนี่ยการคลอดนี่ไม่มีการล้วงล้างหรือไม่มีการเย็บแผลนะคะแผลก็ฉีกอย่างของคุณแก้วเย็บก็ต้องเย็บแผลอย่างดีนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
เย็บแผลไหมละลายทีนี้สมัยก่อนแผลฉีกแบบไม่ได้เย็บเนี่ยวิธีที่จะทำให้แผลแห้งก็คือย่างไฟ
อ่
อืมตายเหมือนปลา
ค่ะ
อืมนั่น
า
ย่างเลย
คืออยู่
เหมือนปลาย่าง
เนาะ
ให้
ไฟ
ค่ะก็คือเอาไฟฟืนเนี่ยหรือไฟถ่านก็ได้สุมข้างใต้คุณ
แห้งก็คือ
อืม
แม่ขึ้นไปนอน
แล้วไม่ไหม้เหรอคะคุณแม่
กลางขาย่าง ก็ตัวก็แห้งไปหมดอะค่ะแผลก็แห้งไปด้วย
อ๋อผิวก็แห้งไปด้วย
ในกรณีนี้จำเป็นต้องทำกับสตรีที่ผ่าออกไหมครับ
อ๋อค่ะจริงๆแล้วในสมัยปัจจุบันนี้ไม่ว่าคลอดเองหรือผ่าคลอดแพทย์จะไม่แนะนำให้อยู่ไฟหรือกินยาขับน้ำคาวปลา
ถ้าผ่าออก อ๋อ
ตามเหตุผลที่ว่าแพทย์ได้ทำครบหมดแล้ว
อ๋
อืมเข้าใจละ
นะคะ
อ
อ่า
แต่นี่บางท่านบอกว่าขอวางกระเป๋าน้ำร้อนหน่อยเถอะนะคะความเชื่อนะคะ
อืม
อือฮึ
ก็บอกว่าถ้าจะวางนี่ก็ต้องหลังจากคลอดแล้วประมาณเดือนครึ่งหรือสองเดือนเพราะยิ่งผ่าคลอดเนี่ยไหมมันจะละลายง่าย
อืม
อือฮะ
อือฮึ
ถ้าอยู่ดีไปวางเกิดไหมละลายเดี๋ยวแผลแยกออก
โอ้
อ๋
มานะคะ
อ๋อ
ยเดี๋ยว
ก็ตรง
อ
เดี๋ยวหนังเดี๋ยวเนื้อแตกได้ใช่
นี้ก็จะหวาดเสียว
ค่ะ
ไหมคะแล้วที่แพทย์ให้นอนคว่ำนี่ก็ช่วยเรื่องน้ำคาวปลาไหลดีไหมใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะก็คือมดลูกของคนเราเนี่ยเมื่อคว่ำก็เหมือนกับกดมดลูกอยู่ก็จะทำให้บีบน้ำคาวปลาไหลออกมา
อืม
อ่
ได้
อ
า
ค่ะ
แต่นี่พูดถึงเรื่องเรื่องจุดซ่อนเร้นคือคุณผู้หญิงหลายคนก็ค่อนข้างกังวล
ืม
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะท่านที่คลอดโดยวิธีธรรมชาติอย่างนี้นะคะก็จะ
ค่ะ
อืม
กังวลว่ามันจะไม่เหมือนเดิมมันจะไม่ปกติ
ค่ะ
จะต้องดูแลไหมจริงๆแล้วมีข้อแนะนำไหมคะโดยเฉพาะพอ ลูกโตขึ้นเรื่อยๆแล้วเรา
อืม
ค่ะ
ควรจะต้องดูแลตัวเองยังไงอะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังกังวลอยู่ว่าสีผิวจะเปลี่ยนไปไหม มีการเสียดสีในเรื่องของคลอดลูกออกมาเพราะเด็กก็ตัวไม่เล็กอะไรอย่างนี้ใช่
อืมอืม
ค่ะ
ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปไหมจากภายในอย่างนี้
ค่ะบริเวณนี้จริงๆแล้วมันก็เป็นเหมือนกับร่างกายของเรานะคะเป็นจุดสำคัญในร่างกายของเรา
ครับ
อืม
มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามวัย
อื
นะคะเ
ม
อ๋อ
หมือนริมฝีปากเราเนี่ยพอแก่ตัวก็อาจจะมีการเหี่ยวการย่น
อ๋อ
การอะไรนะคะไม่เรียบไม่สวยนะคะตรงบริเวณนี้ก็เหมือนกันอันหนึ่งก็คือเปลี่ยนแปลงไปตามวัย
ค่ะ
ครับ
บางคนบอกว่าก่อนแต่งงานไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยพอมีลูกแล้วกลายเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะคะมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามวัยด้วยประเด็นที่สองเปลี่ยนแปลงไปตามความแข็งแรง
อืม
คือคนเราบางคนบางคนมีโรคภัยไข้เจ็บร่างกายไม่แข็งแรงตรงนี้ก็ไม่แข็งแรง
อ๋อ
อย่างผิวพรรณไม่สวยเนี่ยคุณคุณแก้วคะตรงนี้ก็จะผิวไม่สวยเหมือนกัน
ค่ะ
อ๋
อ๋อ
ถ้าสวยก็สวยทั้งตัว
อ
อุ้ย
นะคะนี่
อย่างนี้ถ้าเขาเห็นผิวแล้วข้างนอกเขาก็รู้หมดถึงข้างในสิคะ
แหมจินตนาการตามเลยเนี่ยโอ้
คิดได้เลยเนี่ย
อันนี้อันนี้ประเด็นที่สองก็คือสุขภาพประเด็นที่สามคือการดูแลความสะอาด
ครับ
อ่า
นะคะ
อ๋อ
นะ
บริเวณนี้ถ้ามีการทำความสะอาดคือจริงๆการดูแลเนี่ยคุณแก้วจะคิดว่าดูแลเยอะๆดีจริงๆแล้วการแพทย์นี่ดูแลให้พอดีไม่มากเกินไม่น้อยเกิน
เดี๋ยวนี้กัน
อืม
บางคนฉี่นี่ล้างตลอดใส่สบู่ล้างตลอดบางคนก็ใช้น้ำยาล้างวันละ
โอ้
สามสี่ ครั้ง
อืม
อืม
มันก็แห้ง
บางคนลวกน้ำร้อนเลยไหมคะ ไม่ขนาดนั้นใช่ไหมคะ
<laughs> มันก็แห้งค่ะแห้งก็แตกนะคะก็กลายเป็นว่า
อืม ถึงแตกเลยเหรอคะคุณหมอ
ค่ะก็เหมือนกับเราล้างหน้าบ่อยๆคุณคุณแก้วค่ะ
อ๋อมันจะแห
หน้าก็แห้ง้แล้วก็แตกบางคน
งเข้าใจละ
อ๋อ
เป็นแผลด้วยนะคะเพราะดูแลมากเกินไป
โอ้โห
ฉะนั้นก็ดูแลให้สายกลางนะคะก็คือดูไม่มากไม่น้อย
ค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูหน่อยนึงหรือยังไงคะสายกลาง
จริงๆได้ได้ยินว่าแค่ล้างด้วยน้ำสะอาด
ใช่ค่ะ
ก็พอใช่ไหม
ก็คือถ้าบริเวณภายนอกเนี่ยอาจจะล้างด้วยน้ำยาเฉพาะที่ก็ได้เหมือนกับหน้าเราใช้โฟม
อ่า
อ
พิเศษอะไรเงี้ยนะคะ
อ่า
ืม
แล้วแต่ว่าข้างในนี่ก็ใช้น้ำเปล่าล้างนะคะแต่ถ้าไม่สกปรกหรือไม่มีกลิ่นไม่ต้องล้างก็ได้
อ๋อ อืม
นะคะตรงนั้นค่ะ
อืมอืม
อันนี้ก็ประเด็นก็คือเรื่อง การดูแลนะคะ
จุดซ่อนเร้น
เฉพาะจุดซ่อนเร้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือการระมัดระวังอย่าให้มีการติดเชื้ออักเสบติดเชื้อ
อืม
ค่ะ
คืออวัยวะของเราทุกอย่างนี่ดีหมดคุณฮาร์ทก็คือว่าเมื่อไหร่ที่มีผิดปกติมันจะแสดงออกมา
ครับ
อย่างตรงบริเวณช่องคลอดนี่ก็เหมือนกันถ้ามีอะไรผิดปกติมันก็จะแสดงมาเช่นมันตกขาวออกมา
อือฮึ
มีกลิ่นมีสีนะคะ
อื ม
ฉะนั้นเมื่อมีอะไรที่ออกมาจากร่างกายของเราต้องมาพิจารณาดูแล้ว
โอ้
นะคะ
เมื่อกี้แอบถามคุณหมอบอกเช็คได้ที่ตนเอง
เออเหรอฮะ
อืมว่า smell welcome ไหม ใช้ได้ไหมคะ
Smell welcome เออ
โดยการแบบว่านะ
แล้ว smell ยังไงถึงจะ welcome
อ่า
ไม่ใช่เป็น smell เวรกรรม
ก็ต้องดมดูจริงๆแล้วเราพูดอาจจะเหมือนกับ
ครับ กลิ่นไม่กลิ่นธรรมชาตินี่คือเป็น
ก็กลิ่นธรรมชาติก็คือกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะกลิ่นของคนเรานี่ไม่เหม็นบูดเหม็นเปรี้ยวนะคะเมื่อไหร่ที่เหม็นแสดงมีการอักเสบ
อ่า ถูกต้องฮะ อ่า
ที่เหม็นรุนแรงก็คือเหม็นเน่าอันนี้แสดงอักเสบเยอะ
เหม็นเหม็นเน่าเลยนะฮะ
แล้วแล้วมีไหมคะมีกลิ่นเข้าข้างตัวเองเฮ้ยเนี่ยเราเหม็นเหม็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
เหม็นเน่าเลยค่ะ โอ้ตรงตรงนี้ถ้าเหม็นนะคะตัวเจ้าตัวจะรู้เลยค่ะเขาจะมาหาเราเลยว่าเขารู้สึกว่าเหม็น
โอ้ อือฮึ
นะคะ
ไม่
อืม
และยิ่งถ้า
คือโดยส่วนใหญ่จะคุ้นเคยจะรู้คือพูดง่ายๆว่ารู้กลิ่นตัวเอง
จะรู้ค่ะเพราะคนเรานี่ไม่ได้เหม็นค่ะคนเรานี่ไม่ได้เหม็นถ้าเหม็นจะรู้และอีกประเด็นหนึ่งที่มาหาเราเร็วมากที่สุดก็คือสามีบ่นว่าเหม็น
กังวล อืม
อ๋อ
โอ้โห
เป็นเรื่องใหญ่มากเลย
เหม็นไปยันอีกฝั่งนึงเลยโอ้โหเป็นเราก็ต้องหานะคะคุณ
<laughs>
แม่ อันนี้ก็ไม่ได้แล้วนะ
เออ
ค่ะฉะนั้นก็การดูแลจุดซ่อนเร้นก็ที่กล่าวมาอีกประเด็นสุดท้ายก็คือการออกกำลังกาย
ครับ
อืม
นี่การออกกำลังกายบางท่านบอกว่าออกเฉพาะที่
อ๋อ พูดถึง
นี่ไม่มีออกกำลัง
ให้กระชับอย่างนั้นใช่ไหมอ่
ใช่ค่ะให้กระ
กาย
า
ชับก็คือการขมิบนั่นเองอาจจะพูดไม่
ค่ะ
อ่า
สุภาพว่าขมิบนะคะ
ค่ะ
คุณแก้วเมื่อกี้บอกว่าไม่ชอบคำว่าขมิบ
กลัวอาย
เหรอแล้วใช้ว่าใช้เขมวนะ <laughs> ขมิบแต่ขมิบนี่มันเฉพาะที่เลยนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเขมวนี่นึกถึงท้อง
ไม่แก้วแก้วไม่ใช้คำนี้แก้วใช้คำฮิปหุบฮิปหุบ
ฮิปฮอปโอ้สุดยอดเฮ้ยคำนี้ดีเออ
ดูน่ารักนะฮิปหุบฮิปหุบ
แต่ว่าเกิดหมอไปบอกคนไข้แล้วคนไข้จะรู้เปล่าเนี่ยคุณที่ผม
ฮิปฮอป เขาอาจจะนึกว่าเอ๊ะคุณหมอกำลังพูดถึงแนวเพลงฮิปฮอปใช่ไหมไม่ใช่ฮะนี่ฮิปฮอป
ไม่ใช่นึกว่าให้ไปเต้นอะไร
ค่ะ
อ๋อ
เห็นภาพไหมเห็นภาพไหม
เออฮิปฮอปเออ
แต่เราทำไงคะขมิบ
การขมิบนี่ก็เรียกว่าดูแล พี ซี muscle นะคะ pubococcygeus muscle muscle นี่คือกล้ามเนื้อที่มันอยู่ระหว่างทวารหนักนะคะมันคือมันมันอยู่ตรงทวารหนักแล้วก็ทวารเบาของเรารูปัสสาวะ
อ๋อ
นะคะ
ผู้ชายมีกล้ามเนื้อเซตนี้ไหมครับมีเหมือนกัน
แล้วก็ มีด้วยค่ะแล้วก็อยู่ที่ช่องคลอดด้วยนะคะการควบคุมตรงนี้
ครับ
ฉะนั้นก็การขมิบเนี่ย
คือที่ควบคุมที่เดียวไปยันสองจุดเลยเหรอไงคะ
คือมาทั้งสามจุดค่ะคือกล้ามเนื้อมันจะขึงอยู่ที่อุ้งเชิงกราน
อ๋อ
ครับ
ฉะนั้นรูช่องคลอดผ่านรูทวารหนักผ่านนะคะแล้วก็รูปัสสาวะผ่านก็ควบคุมกันหมด
ค่ะ อ่า
ฉะนั้นการที่จะบริหารกล้ามเนื้อช่องคลอดก็คือบริหารกล้ามเนื้อปัสสาวะและอุจจาระก็คือการกลั้นอุจจาระปัสสาวะนะคะ
อืม อืม
มีสองจังหวะคุณฮาร์ท
ครับ
นะคะ
มีฮิปกับปุก
จังหวะนึงคือจังหวะ slow slow motion ก็คือว่าขมิบ
อ่า
นับหนึ่งถึงนับหนึ่งถึงห้า
อ๋อขมิบค้างไว้เลย
ค้างไว้ห้าแล้วก็คลายสิบนะคะ
ไหนไหนคุณทำสิ <laughs> เหมือนนะเนี่ยคุณเหมือนมากเลยเนี่ย
อันนี้ก็คือจังหวะสโลว์อีกแบบก็คือขมิบไปเรื่อยจังหวะแรปนะคะขมิบไปขมิบไปขมิบปล่อยขมิบ
อ๋อ โอ้
ไหนไหนไหนลองสิ
ปล่อย ไปเรื่อย
เพราะคุณเป็นนักร้อง
โย่
แล้วมันไม่ไม่ต่างกันไหมคะจังหวะสโลว์กับจังหวะ
ปรากฏว่าอยู่ที่ความชอบเหมือนกับที่ชอบเพลงอะค่ะว่าชอบแบบไหนได้ผลทั้งคู่แต่อย่าลืมว่าการขมิบเฉพาะที่เนี่ยก็ได้เฉพาะที่แต่ว่าการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยอาศัยกล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อขา
อ๋อ ครับครับ อืม อืม
อืม
ฉะนั้นควรจะต้องออกกำลังกายต้องฟิตร่างกาย
ค่ะ
ถ้าพูดถึงการฟื้นฟูสภาพภายในของคุณผู้หญิงนะครับสำหรับรายที่คล้ายๆกับต้องการอยากจะทำให้ดีขึ้นอ่า
ค่ะ ทำให้ดีขึ้นใช่ไหมคะจริงๆแล้วก็พูดถึงสาเหตุที่พูดมาเนี่ยนะคะที่จะให้ดีก็คือต้องมีการออกกำลังกายนะคะการดูแลไม่มากไม่น้อยเกินไป
ครับ อืม
ค่ะ
เอาใจใส่นะคะตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญอันหนึ่งของเรา
เรื่องการฟื้นฟู สภาพภายในของคุณผู้หญิงกับการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมบำรุงในความเห็นของคุณหมอเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ นี้การใช้ผลิตภัณฑ์เสริมบำรุงนี้ถามว่ามีข้อเสียไหมก็อาจจะไม่มีข้อเสีย
ครับ
ตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยต้องการคือผิวของเราต้องการอาหารอย่างไรตรงนี้ก็ต้องการอาหารอย่างนั้น
อืม
เน้นพวกผักผลไม้ผลไม้เปลือกแข็งพวกถั่วทั้งหลายซึ่งมีวิตามิน
อืม ครับ
อี วิตามิน ซี สูงจะทำให้ผิวพรรณตรงนี้เปล่งปลั่ง
อืม
อีกประเด็นหนึ่งก็คือถ้าอ้วนต้องลดความอ้วน
อืม
ตรงนี้นี่ถ้าอ้วนเนี่ยจะมีการกดทับจะมีการสีคล้ำนะคะหรือบางคนชอบนุ่งคับคาบนุ่งสเตรัดหน้าท้องอันนี้ก็ไม่ค่อยดี
ครับ อ๋อ
นะคะต้องปล่อยให้ตรงนั้นหายใจมั่ง
อืม อ
ครับ
นะคะ
ืม
ไม่งั้นมันก็จะสีไม่ไม่สดใส
แต่แต่เอ่อแต่อย่างบางทีผลิตภัณฑ์ก็อาจจะมาช่วยเหมือนกับโลชั่นเวลาเราทาโลชั่นทั้งตัวใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นก็ไม่มีโลชั่นอยู่ที่เดียวเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะถ้าเราหาโลชั่นช่วยให้แบบว่าตรงนั้นชุ่มชื้นแล้วก็
อืม อ
อืม
เปล่งปลั่งอยู่เสมอ
ืม
อืมค่ะ
แล้วก็แบบว่ามีกลิ่นที่หน้าแบบว่าอืมกลิ่นหอมชื่นใจ
เขาเรียกว่าอะไรนะกลิ่น welcome มา
อะไรอย่างเงี้ย ไหมพอพอบอกว่าเห็นความเปล่งปลั่งแล้วบวกกับกลิ่นแล้วมันก็เหมือนอาหารที่แบบว้ายต้องทานแล้วล่ะคืนนี้
อ่า
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยแหมทำไมคุณต้องอายขนาดนั้น <laughs>
มีไหมครับจะซื้อไปฝากภรรยาสัก
นี่ดิฉันพูดให้คุณอายได้ขนาดนี้
สักชุดหนึ่ง
<laughs> แน่เอ๊ะยังไงเนี่ยรีบซื้อไปทานเลยเนี่ย
มันมันมีด้วยเหรอครับไอ้อย่างนั้นอ๋อ
มันน่าจะมีนะแก้วว่า
อ๋อครับ
มีไหมคะคุณหมอมันมันช่วยได้อย่างที่แก้วคิดไหมคะ
คือค่ะคือทางการแพทย์เนี่ยเราไม่ได้แนะนำนะคะเรื่องการใช้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้แต่ก็เหมือนกับใช้โลชั่นเนี่ยถ้าคุณชอบ
อืม
เสริมความมั่นใจเลย
คุณใช้แต่ก็แล้วแต่นะคะ
อ่า
จริงๆก็เหมือนเป็นความงาม
ค่ะ
ประเภทหนึ่งบางคน
ค่ะ
ค่ะ
ชอบมาก
นะคะ
บาง
เรื่องความ
เพราะว่าอะอย่าง
คนชอบ
สวยงามอะนะคะ
อย่างอย่างไม่งั้นแก้วเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าอย่างผิวที่แห้งๆเนี่ยมันก็คงชุ่มชื้นได้ด้วยตัวเองจากอาหารอย่างที่คุณหมอพูดแต่มันก็มีเสริมมาด้วยครีมเนี่ยมันก็เหมือน
ค่ะ
protect อีกชั้นหนึ่งหรือว่าเสริมอีกชั้นหนึ่งก็ก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีแล้วมันก็เหมือนกับเสื้อผ้าเหมือนไก่งามเพราะขนเหมือนกันในความหอมอะ
อ๋อ อืม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแก้ว
นะคะ
อภิรดีทศพรและคุณหมอชัญวลีเป็นอย่างสูงเลยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะฮะส่วนคุณหมอชัญวลีนี่ยังจะอยู่กับเราต่อในช่วงติวรักเต็มร้อยนะครับ